กรมชลคุมเข้มสถานการณ์น้ำเจ้าพระยาป่าสัก นายประพิศ จันทร์มาอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ร่วมลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายประพิศ จันทร์มาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า สถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสัก ปัจจุบันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำในเขื่อน 426 ล้านลูกบาศก์เมตร ยังสามารถรับน้ำได้อีก 533 ล้านลูกบาศก์เมตร และมีการระบายน้ำในอัตรา 410 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เมื่อรวมกับน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักแล้ว จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระราม 6 ในอัตรา 492 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ ยกเว้นบริเวณชุมชนวัดสตือ อำเภอท่าเรือ เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดริมแม่น้ำ กรมชลประทานได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบและอพยพขึ้นที่สูงเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ หากมีปริมาณฝนตกสะสมต่อเนื่องในระยะนี้ ตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่จะส่งผลให้เขื่อนป่าสักมีปริมาณน้ำสูงขึ้นเกินเกณฑ์ที่กำหนด กรมชลประทานจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำให้อยู่ในอัตรา 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะทยอยปรับเพิ่มแบบขั้นบันได เพื่อลดผลกระทบพื้นที่ท้ายน้ำ พร้อมบริหารจัดการน้ำด้านท้ายเขื่อน ด้วยการควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระราม 6 ไม่ให้เกิน 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมทั้งผันน้ำเข้าสู่คลองระพีพัฒน์ ผ่านประตูระบายน้ำพระนารายณ์ เพื่อช่วยลดปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสัก
ช่วง ฤดูฝนในปี 2565 นะครับจะเห็นว่ากรมชลประทานเราเนี่ย ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัตินะครับภายใต้มาตรการ 13 มาตรการ ซึ่งเราดำเนินการถึง 11 มาตรการนะครับถือว่าวันนี้มีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บกักน้ำให้เต็มประสิทธิภาพนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เก็บกัก เพื่อที่จะเตรียมไว้ใช้แรงหน้านะครับในการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงต่างๆก็คือการสรุปบทเรียนที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของสิ่งกีดขวางทางน้ำ วันนี้ก็ได้พาสำนักเครื่องจักรกลนะครับได้สำรวจตรวจสอบ ว่ามีวัชพืชหรือว่าสิ่งกีดขวางทางน้ำณจุดไหนนะครับโครงการต่างๆมีการชี้เป้านะครับและก็มีการใช้ อาคารชลประทานนะครับในการเร่งระบายน้ำ สุดท้ายในเรื่องของการสแตนบายเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้เรามีความพร้อมครับ จะเห็นว่าในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเขื่อนป่าสักหรือว่าเขื่อนพระราม6หรือว่าเขื่อนเจ้าพระยา เราจะมีการบริหารจัดการน้ำที่สอดคล้องกันนะครับโดยการระบายน้ำที่ใช้อาคารชลประทานเป็นหลักนะครับเพื่อลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณท้ายเขื่อนเป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีความพร้อมครับ
ด้านสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันที่สถานีวัดน้ำ C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน 1,558 ลูกบศก์เมตรต่อวินาที และยังควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาท ในอัตรา 1,500 ลูกบศก์เมตรต่อวินาที แนวโน้มระดับน้ำเริ่มทรงตัว กรมชลประทานยังคงเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุด เพื่อรองรับปริมาณน้ำเหนือที่จะไหลลงมาในระยะนี้ โดยจะบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ตอนล่างให้มากที่สุดด้วย ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้โครงการชลประทานในพื้นที่ เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำท่าอย่างใกล้ชิด และให้พิจารณาปรับการระบายน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำไหลเข้า เพื่อควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ตามศักยภาพของระบบชลประทาน โดยคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนเป็นหลัก ตามนโยบายของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้ให้วิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม พร้อมจัดเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเครื่องมือ ประจำจุดพื้นที่เสี่ยง พร้อมให้ปฏิบัติงาน สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันที รวมทั้งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อเปิดทางให้น้ำไหลได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนพื้นที่เพาะปลูกข้าว ให้เร่งดำเนินการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด เพื่อลดความเสี่ยงผลผลิตเสียหายจากฤดูน้ำหลาก ตลอดจนกำชับให้ปฏิบัติตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝน ปี 2565 ตามที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนดอย่างเคร่งครัด